สวัสดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณได้หลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทาง ฮั่งเส็ง วี ไอ พี นะคะ ทุกคนเช้าบ่ายวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเด้อพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้อง มาจากพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ ใจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ พี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกคน วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า ศูนย์และเจ็ด พี่น้อง เด่นรอบบ่ายนะคะ สามและแปด รอบเช้าบนมา เจ็ดศูนย์หก ล่าง เก้าศูนย์ พี่น้องคะ ศูนย์มาสองเด้งนะคะ พี่น้อง เจ็ดศูนย์ มาอยู่ทั้งหน้านะคะ ทุกคนเสียดายนะคะ ทุกคน เข้าคู่ ศูนย์หก พี่น้อง รอบบ่ายนะคะ ใจให้สามและแปดบนมา สี่เจ็ดศูนย์ ล่าง หนึ่งเจ็ด พี่น้องคะ มาเข้าคู่ เด่นของรอบเช้าพี่น้องเสียดายนะคะ ทุกคนมาดูนะคะ ทุกคนว่าเลขเด่นประจำวันวันนี้เข้าไหมมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อเจ็ดนะคะ ทุกคน มารอบบ่ายนะคะ ทุกคนมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ พี่น้องสำหรับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคนถ้าท่านไหนบอกว่ามันหลายตัวท่านจะตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันสองตัวก็ได้เด้อพี่น้องท่านจะเอาไปหุ้นไหนหวยไหนคือเอาไปได้หมดนะคะ ทุกคน มาค่ะพี่น้องมาต่อนะคะ วันที่สามสิบเด่นรอบเช้าอยู่ที่เจ็ดและสองพี่น้องเจ็ดนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดสอง เจ็ดแปดค่ะทุกคนสองค่ะพี่น้องสองศูนย์ สองเก้า สองหนึ่ง สองหก สองสี่ สองแปดค่ะทุกคน มาดูรอบบ่ายค่ะทุกคนเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ศูนย์และเก้าค่ะศูนย์นะคะศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าพี่น้องเก้านะคะเก้าเจ็ด เก้าสอง เก้าหก เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้า แปดจ้า มาพี่น้องมามาดูคู่ตัวเด่นเช่นเคยค่ะเจ็ดสองศูนย์เก้านะคะทุกคนเจ็ดศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดสอง สองก็สองศูนย์ สองเก้านะคะ ศูนย์ด้านล่างศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าศูนย์สองนะคะทุกคนเก้าก็เก้าเจ็ดเก้าสองนะคะทุกคนมาดูเลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลขเจ็ดและเลขสองพี่น้องเบิ้ลประจำวันคือเจ็ดเจ็ดและสองสองค่ะทุกคน มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดนะคะทุกคนเจ็ดเจ็ด กับเจ็ดสองพี่น้องค่ะ ไอ้โบแมนค่ะพี่น้องใจให้พิษค่ะทุกคนเลขเด่นประจำวันคือเลขหนึ่งและเลขหกสนอกเลขเบิ้ลประจำวันคือหนึ่งหนึ่งค่ะทุกคนเอาแล้วนะคะพี่น้องไปไลน์แล้วนะคะสมองแอดมินนะคะทุกคนเจ็ดนะคะทุกคนเจ็ดหนึ่งเจ็ดหกพี่น้องค่ะ สองนะคะสองหนึ่งสองหกพี่น้อง ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่งศูนย์หกค่ะทุกคนไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะวันนี้นะคะเก้านะคะเก้าหนึ่งเก้าหกพี่น้อง ประมาณนี้จ้าชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะทุกคนขอให้ทุกท่านโชคดีพี่น้องสวัสดีจ้าสุขๆมันๆเลยจ้าพี่น้องค่ะ